ธาตุแท้ของคนคำว่าธาตุแท้นี่บางมุมบางคนอาจจะมองว่าเป็นมุมที่ไม่ดีเรื่องธาตุแท้นั้นมีทั้งที่ดีและไม่ดีแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องธาตุแท้ที่ดีธาตุที่ดีนั้นมีอยู่สามธาตุก็คืออารัพภธาตุนิกกมธาตุและปรักกมธาตุธาตุสามอย่างนี้ก็เป็นไปในความเพียรนั่นเองอันดับแรกคืออารัพภธาตุธาตุคือความริเริ่มการจะทำอะไรเรื่องดีๆแน่นอนว่าต้องมีการริเริ่มความริเริ่มนั้นเป็นเบื้องต้นแต่การที่จะมีความริเริ่มนั้นผู้นั้นต้องมีการศึกษาการศึกษานั่นเองจะทำให้เขานั้นรู้จักที่จะริเริ่มอะไรอะไรเล่าที่จะเป็นธรรมที่ควรเป็นธรรมเบื้องต้นความริเริ่มนั้นมันเป็นทางความคิดคิดว่าจะทำอะไรที่ดีๆในที่นี้ต้องเป็นเรื่องความเพียรความเพียรทางจิตคือความเพียรในเรื่องดีๆนั้นเมื่อมีการกระทำต้องมีความริเริ่มขึ้นในใจความริเริ่มซึ่งเรียกว่าอารัพะนี้เป็นความริเริ่มที่มีความเพียรคือความเพียรที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจและเพียรที่จะทำอะไรก็ตามมันถูกกำหนดไว้แล้วคือความมุ่งหมายที่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราก็ริเริ่มที่จะทำในสิ่งนั้นๆมีความตั้งใจที่จะทำในเรื่องนั้นๆเมื่อมีความตั้งใจแล้วก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหว มากนักเป็นความริเริ่มทางใจส่วนลำดับต่อไปนั้นก็คือการก้าวไปเขาเรียกว่าบากบั่นหรือปรักกมธาตุธาตุคือความบากบั่นธาตุสามธาตุนี้ซึ่งเป็นไปในความเพียรความเพียรนี้เป็นความเพียรที่เป็นความเพียรชอบเป็นความเพียรที่ถูกต้องคือความเพียรที่จะระมัดระวังไม่มีความคิดที่เป็นผิดเป็นบาปไอ้ความคิดที่ไม่เป็นผิดเป็นบาปนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วเราก็จะประพฤติต่อไปคือไม่เลิกล้มความเพียรอันนั้น และความไม่ดีอะไรที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องขจัดมันออกไป ก็ต้องพยายามใช้ความริเริ่มความก้าวไปและความบากบั่นที่จะละในเรื่องที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ไม่ดีนั้นและการกระทำนั้นมันจะเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องคือไม่เบื่อที่จะทำเพราะเห็นในคุณในประโยชน์ที่ได้กระทำไปเมื่อทำไปสม่ำเสมอดีไม่มีหยุดเขาก็เรียกว่าความบากบั่นทั้งหมดนี้เป็นไปด้วยความขยันจึงว่าขยันหมั่นเพียรนะหรือว่าความเพียรที่เป็นไปอย่างถูกต้องดังนั้นความพยายามเนี่ยกับความเพียรเนี่ยมันจึงเป็นไปด้วยกันเมื่อเพียรในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีตัวขับเคลื่อนไปคือความพยายามคือความไม่ล้มเลิกความพยายามเนี่ยมันอยู่ในกระแสของการขับเคลื่อนเขาเรียกว่าปรักกมะนั่นแหละคือไม่หยุดไปเรื่อยเขาเรียกว่าพยายามนะความพยายามเนี่ยมันจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายหรือว่าจุดหมายที่เราได้วางไว้ เรากำหนดเอาไว้ตรงไหนก็ถือว่าสำเร็จตรงนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปให้ถึงที่สุดของการประพฤติปฏิบัติก็ได้หรือว่าจะตั้งไปตามลำดับเมื่อได้แล้วเราก็ขยับต่อเรียกว่าเรารับผลไปตามลำดับและกำหนดเสร็จสรรพเป็นชั้นๆไปแต่การเสร็จสรรพโดยสิ้นเชิงนั้นเนี่ยเป็นการเสร็จสรรพในกิจของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติในศาสนานั่นก็คือทำลายกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้หมดจดจึงเป็นผลที่เสร็จสรรพผลที่เสร็จสรรพนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีบางคนใจร้อนก็บอกว่าอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นทันทีนั่นเป็นไปไม่ได้ผลที่เกิดขึ้นอย่างเสร็จสรรพนั้นมันเกิดขึ้นได้จากผลที่เป็นไปตามลำดับเป็นไปไม่หยุดเป็นไปในขณะที่เขายังมีความเพียรอยู่เพราะยังไม่เสร็จกิจที่จะต้องทำยังไม่ถึงจุดที่เขากำหนดเอาไว้เมื่อถึงแล้วต่างหากนั่นแหละแต่พอก็เรียกว่าผลเสร็จสรรพดังนั้นความพอที่จะอยู่ในระดับใดนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าผู้นั้นน่ะตั้งเอาไว้ในระดับใดบางคนต้องการที่จะทำลายอาสวะกิเลสให้หมดไปผลเสร็จสรรพของเขาก็เป็นผลเสร็จสรรพที่ไม่มีกิจที่จะต้องทำต่อดังนั้นแล้วจะทำอย่างไรอย่างใดก็ตามเนี่ยก็ต้องมีในสามอย่างนี้อย่างแน่นอนคือต้องมีความริเริ่มต้องมีความก้าวไปและต้องมีความบากบั่นไปเราจะเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความพยายามอย่างนี้จึงจะเป็นผลที่สำเร็จขึ้นแน่นอน